สวัสดีครับธนภัทรเจริญฟาร์มบริการตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เช้าวันที่ อาทิตย์ที่เจ็ดนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็มาสูบน้ำนะครับ อ่าเมื่อวานนี้สูบ แต่ยังเมื่อเว้นนะครับไฟดับนะครับก็เลยปิดไว้แล้วก็ ตอนนี้เป็นเช้าแล้วก็มาสูบนะครับมาสูบ ก็ว่าจะเปิดให้มันตลอดทั้งคืนก็ไฟมันดับก็เลยมาปิดไว้นะครับก็เลย อ่า ได้เฮ็ดไหมเขาเอิ่นว่าเอียงเกาะ อ่าได้มาสูบไม้มือนี้นะครับ ก็ถ้าไฟไม่ดับก็วันนี้ทั้งวันแล้วก็วันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปเลยนะครับนี่ นี่หญ้าในก็เริ่ม เขียวแล้วนะครับนี่ จริงๆก็น่าจะหว่านปุ๋ยได้นะมีความชุ่มชื้นอีกเนาะ หว่านปุ๋ยดีอีกเลย นะ ยูเรียนะครับ ล้วนๆเลย ก็ พามาชมแปลงหญ้ากันต่อนะครับช่วงนี้ก็ห่างหาย ไป สักพักหนึ่งก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับก็อยู่นี่แหละ วัวที่เมื่อวานนี้ที่เราปล่อยแปลงเนี่ย เราปล่อยแปลงทำเป็นแปลงปล่อยสามสี่แปลงตรงนี้นะดูรอยดูวัวเดินนะครับก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะครับว่าวัวมันมีพฤติกรรมยังไงนะ ก็นี่เนาะดูนะครับแปลงนี้ก็ยังมีน้ำขังอยู่นะครับนี่ ไม่ไปไหนนะครับพอดีเอากุญแจมาเก็บด้วย น้ำก็ยังขังอยู่นะครับ รถตัดหญ้าก็ ตอนนี้ถือว่าพังนะครับพังพังพังจอดแล้ว พังจอด ไม่ได้ไปไหนเลยจอด เซ็กแม็กตัวนี้แหละ ก็เลยขี้เกียจทำนะครับ ช่วงนี้ก็เลยปล่อยแปลงเลย หลายขั้นตอน มึง อันนั้นก็หักอันนี้ก็หักเนาะครับ อันนั้นก็หักอันนี้ก็หักรถ มวนฟางก็อยู่ตรงโน้นไม่มีเวลาทำเลยนะครับ คนเราก็ไม่ได้มี ไม่ได้เขาเรียกว่าว่ามันมีมีแต่งานจังสี่อย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็ มีเรื่องไปดูไก่นะครับดูดูไก่ที่จะมา เพาะพันธุ์นะครับทำสายนะครับไม่ใช่ไปไก่ชนนะไก่ชนนะครับแต่ว่าไปดูพวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ จะเอามา เพาะขยายนะครับฝากผสมอะไรพวกนี้นะครับก็อยู่ดูนะครับ ก็เลยยังไม่ได้มาทำพวก แปลงหญ้าเต็มที่เท่าไหร่นะครับนี่ ก็อยู่แปลงนี้ แปลงนี้ก็รอตัดแปลงด้านล่างเลยที่น้ำท่วมตอนนี้ที่สูบออกอยู่เนี่ยครับสองสองไร่นะ พอตัดแล้วนะครับแต่ว่ามันบางก็ หญ้ามันบางพื้นพื้นที่เยอะหญ้าบางมันก็ตัดได้แต่ว่ามันกวาด มันได้หญ้าบ่ค่อยหลายนะครับมันตัดตัดพื้นที่เยอะแต่ได้หญ้าน้อยอย่างสิเนาะ ก็ ช่วงเมื่อกี้ก็โอ้ อันตรายหลายอย่าง โอ้ ฝนตกนะครับนี่น้ำยังขังอยู่นะแปลงนี้ก็ยังน้ำขังอยู่นะครับผมไม่ได้ปล่อยน้ำลงไปนะผมปล่อยให้มันขังเลยแล้วรอให้มันแห้งเองเลยนะครับนี่น้ำยังขังอยู่นะครับนี่ พวกนี้ เป็นหญ้าไนนะครับเพิ่งหว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง ก็คือรอบก็คือเอาเลยล่ะเดี๋ยวประมาณอีกสัก หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะตัดได้แล้วแปลงนี้นะครับไม่ได้หว่านปุ๋ยอีกแล้วล่ะ เพราะว่าได้หว่านรอบเดียวนะครับ ส่วนพวกนี้ก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วล่ะเพราะว่าปล่อยวัวลงแทะเล็มแล้วก็คงไม่ได้ตัดแล้ว ไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้วนะครับ นี่ส่วนแปลงนี้มันมาเลยเนี่ยครับโอ้ ผมน่าจะทำเป็นแปลงปล่อยเลยดีกว่านะมันมาเลย ตัดไม่ได้เลยนะครับไม่มัน ผมบำรุงไม่ถูกกับไม่ถูกกับบริบทของฟาร์มผมนะคอกวัวผมนะมันมาเลยเนี่ย คือหนึ่งถ้าปล่อยให้หนาแล้วก้านแข็งนะครับก้านแข็งคือตัดตอนน้อยๆเนี่ย ได้ปริมาณไม่พอนะครับ คือบำรุงไม่ถึงอาจจะบำรุงไม่ถึงนะถ้าตัดตอนเล็กเนี่ยกินดี แต่ได้น้อย พอ พอ พอเอียงก่อพอพักพอให้ได้ อายุระยะเวลาเนี่ย ให้ได้ความหนาแน่น ที่ต้องการเนี่ยแข็งนะครับแก กินบ่ได้นะครับ ก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวผมเท่าไหร่ ไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ ไป ว่าจะเดินไปตรงนี้ก็พาไปโหลดนะครับแปลงเนี่ยอย่างลูซี่เนี่ยครับลูซี่พวกนี้ ลูซี่พวกนี้คือลูซี่พวกที่เหลือนะครับเนี่ยหญ้า หญ้าลูซี่เป็นหญ้าที่เหลือจาก ที่ปลูกแล้วน้ำมันท่วมนะ เหลือตายนะครับเนี่ยก็เลยเอาหญ้าในมาปลูกผมว่าแปลงนาผมนี่น่าจะเหมาะกับหญ้าในนี่แหละ มันก็น้ำท่วมขังมันก็ไม่ตายหรอกครับมัน ตายมันก็เกิดใหม่ที่เก่านะครับมันก็ บ้านเรามันไม่ได้ท่วม คือน้ำเป็นรอระบายเฉยๆนะครับระบายได้หมดนะครับแถวบ้านผมนะมันไม่ได้ท่วมถึงขนาดว่าท่วมขังเป็นเดือนนะครับเนี่ยอย่างแปลงนี้ก็คือถ้าเราจะปล่อยให้มันไหลไปเลยมันก็ไหลนะครับแต่ว่า เผอิญว่ามันสูงกว่า ท่อมันสูงกว่าพื้นที่นานะครับมันก็เลยแบบ บ่ได้เนาะเนี่ย ก็เลยแบบ ไม่ใช่ว่ามันท่วมมาตลอดเอ่อทั้งพื้นที่นะครับก็คือน้ำมันขังแค่เป็นไฮนะครับ ถามว่ามันตายไหมมันไม่ตายนะครับแต่ว่าเงาดำแล้วนะครับดำแล้วนะครับ ขังสี่ห้าวันนี้ก็เงาดำแล้ววัวก็ไม่ค่อยกินแล้วนะครับ ก็ต้องเร่งสูบออกนะครับ ปากท่อตรงนี้นะครับ ปลาก็มีปลาเล็กปลาน้อยปลา ขึ้นมานะครับ เป็นยัง สูบเมื่อวานนี้ได้ประมาณสัก เจ็ดแปดชั่วโมงนะครับ ไฟก็ดับตอนเย็นไฟมาประมาณเกือบ ทุ่มหนึ่งนะครับหกโมงทุ่มหนึ่งนะเมื่อวานก็ มาปิดเครื่องไว้ก็ได้ไม่ไม่ได้เปิดต่อนะครับเดี๋ยวซ่อม โน่นนี่นั่นอยู่นี่ เพราะว่าวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็น่าจะแห้งละ ไม่แห้งก็ต่อนะครับเดี๋ยวจะพร่องน้ำไว้นะครับ ดูในเนี่ยในอยู่ในคลิปในกล้องเนี่ยหญ้ามันเกิดไม่ดีนะครับเยอะไม่ใช่หญ้าเออ หญ้าเกิดในแปลงหญ้าของผมไม่ดีนะครับเพราะว่ามันอ่าดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่แปลงนี้ลอกหน้าดินออกนะครับที่จริงอ่ะเสียดายมากเลยนะถ้าเป็นตอนนี้จะไม่ลอกหน้าดินออกนะครับ เพราะที่ว่าตอนลอกหน้าดินคือว่าเอาไว้ทำนานะครับไว้ทำนา ที่จริงอ่ะถ้าไม่ได้ลอกหน้าดินเนี่ยมันจะพอดีกับท่อนะครับท่อที่มันข้ามถนนเนี่ยครับ อ่าพอเราลอกหน้าดินลงไปลึกแล้ว ท่อกับพื้นนาเนี่ยท่อมันสูงกว่าระดับพื้นนามันระบายไม่ออกนะครับแต่ว่ามันเหมาะสำหรับการทำนาเออเฮ็ดเข่านะครับแต่ว่าพอปลูกหญ้าแล้วมันบ่แม่นนะครับปลูกหญ้าคือมันต้องได้ระบายให้หมดนะครับ ต้องระบายน้ำไม่แห้งนะครับ ก็เป็นอะไรที่ตอนนั้นที่เรามองว่าเราจะทำข้าวนะ เราจะทำข้าวแปลงนี้แล้วก็ข้างบนเนี่ย ข้างบนจะปลูกหญ้าเดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่าถ้าอนาคตก็คือปลูกหญ้าข้างบนได้หมดทุกแปลงแล้วแปลงนี้อาจจะทำเป็นทำนานะ ทำนาก็ยังได้ขาย อ่าไม่ไม่ได้ขายข้าวก็เอาข้าวไว้ให้ไก่ให้อะไรที่ว่าเราจะเลี้ยงไก่เพาะไก่ชนขายนะครับเนี่ย ในวางแผนไว้นะครับวางแผนไว้ในที่ที่สองไร่ก็น่าจะพออยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็ดูก่อนนะครับเพราะว่าเราระบบอ่า <coughs> เขาเรียกว่าระบบอะไรนะ ระบบเอ่อ ระบายน้ำของเราก็ใช้วิธีสูบเอานะครับสูบนะ ปั๊มไฟฟ้าสูบขึ้นมาสูบระบายก็พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวสูบวันสองวันมันก็แห้งนะครับเดี๋ยวก็ถ้าฝนไม่ตกลงมาเติมก็เดี๋ยวมันก็แห้งไปเองนะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละของเรา กล้วยก็ ไม่ได้ถ่ายกล้วยหอมให้ดูเลยไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะแต่ว่าก็โอเคนะครับไปเรื่อยๆส่วนกล้วยก็กล้วย มะม่วงนะครับ พวกนี้นี่คือรอโตนะครับแต่ว่าถ้าโตแล้วนี่คือโตเลยนะครับมะม่วงพวกนี้ พี่ชายผมเคยปลูกแล้วอยู่อยู่สระอีกลูกหนึ่งนะ พอโตแล้วนี่คือโตได้เลยนะมะม่วงนี่สุดยอดเลย ยอดมะม่วง พวกกงพวกกล้วยก็ได้กินเครือแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้นะ สุดยอดเลย ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศแปลงหญ้าแล้วก็การดำเนินงานแก้ไขปัญหาพวกน้ำท่วมขังน้ำอะไรพวกนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี